สวัสดีครับ วันนี้พบกับการรีวิวของน้องนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชิมพุทราอะไร
พุทราหยกเขียว
ที่มันเขียวยังไงไหนลองจับมาโชว์ FC หน่อยที่มันหยกเขียวมันเพราะอะไรเขียวเขียวจริงไหม
จริงนี่
โอ้โหนี่พี่นนท์โชว์ให้ดูนะครับ เขียวอันนี้คือแก่จัดแล้วหรือยังที่ไปเก็บมา แก่จัดแล้ว เดี๋ยววันนี้นนท์เขาจะมาชิมให้ดูนะครับ ว่าความหวานของพุทราหยกเขียวนะครับ ที่เป็นตัวใหม่ ตัวนี้ยังไม่เคยนำออกขายนะ เพราะว่าเพิ่งจะเขาเรียกว่า มีลูกได้ชิม เพราะว่าต้องชิมก่อนถ้าอร่อยแล้วค่อยทำขายนะครับ วันนี้ก็เลยมีเป็นผลที่นนท์เขาไปเก็บมาใช่ไหม อันนี้ก็คือแก่จัดแล้วเนาะอันนี้แก่จัดคือมัน เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์แก่จนเกินไปนะครับ ก็เหมือนที่ ผมได้บอกนะครับ คือผลนึงเนี่ย จะอยู่ประมาณ190 กรัมถึงเท่าไหร่อย่าเพิ่งเดี๋ยว ตรงนี้ก็คือพี่นนท์ เขาอยากชิมแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะใหญ่อยู่ ถึง2 ขีดครึ่งเลย ก็เดี๋ยวจะมาผ่าให้นนท์เขาชิมนะครับ จากที่ ผลที่ตัวนี้เนาะ
ขอลึกนี้
เอาลูกเขียวเลยลูกเขียวเดี๋ยวนนท์จะชิมลูกสีเขียวนี้ให้ดูเลยนะครับ
อันลึก
ว่าที่พุทราหยกเขียวที่ได้ชื่อมาว่ามันเป็นหยกเขียวก็คือ เวลาเขาแก่จัดมันจะเขียวเข้มแบบนี้เลยนะอ่ะ สงสัยจะอยากชิมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผ่าให้น้องนนท์ชิมก่อน แล้วก็การผ่าก็อย่าลืมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปใส่เครื่องวัดบิกอ่ะเดี๋ยวให้พี่นนท์ลองชิมนะครับ อันนี้ก็ใส่เครื่องวัดบิกเนาะ เป็นไงบ้างลูกหวานไหมหวานกรอบไหม เยี่ยมเลยเหรอโหหวาน ก็ตรงนี้เราจะใช้เป็นเครื่อง Brix meter นะครับ มีหลายท่านถามผมว่าสั่งมาจากไหนนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ สั่งผ่าน eBay มา ตัวเครื่องตอนที่ผมสั่งมา รุ่นนี้อยู่ที่ 8,500 บาท โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงหวานจัด นี่ครับ ที่พี่นนท์ชิมเข้าไปครับ นี่ครับ 23.7 ครับ confirm ด้วยตัวเลขเลยแบบนี้ครับ ดูกันใกล้ๆ 23.7 confirm เลยว่าพุทราหยกเขียวที่เก็บแก่จัดนะครับ แต่คือมันสามารถเก็บได้สองแบบนะครับ คืออันเนี้ยประมาณ 85% ก็ 90% เนี่ยมันก็จะใสขาวขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ ที่มาของหยกเขียวคำว่าหยกเขียวก็คือ แก่จัดแล้วจะเป็นสีเข้มเขียวๆแบบนี้เลย เพราะว่า ตัวนี้นำเข้ามาพร้อมกับหยกขาวนะ พี่เขานำเข้ามาพร้อมหยกขาว แล้วก็ปลูกตอนนี้ก็คือว่าจะมีไม่กี่สวนนะครับ ที่มีสายพันธุ์นี้อยู่ แล้วก็ของเราเนี่ยก็เพิ่งเขาเรียกว่า ลองไว้ผลสดเพื่อที่จะเอามาชิมให้ทุกท่านได้ดูว่า พุทราตัวนี้มันอร่อยจริงไหมแล้วก็ผลมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือทานแบบ ไม่ อันนี้เลยนิ่งเลยอ่ะเดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่ง มันเป็นยังไงกรอบหวานไหมอธิบายให้ FC ฟังหน่อยครับโอ้ฟังเสียงกัดดิครับ หวานไหม หวานมากเลยดิเพราะว่าอันนี้ 23% Brix ถือว่าตัวนี้หวานจัดนะครับ พุทราหยกเขียว confirm โดย คุณนนท์เจ้าของสวนใช่ไหม นี้กินคือเงียบไปหมดเลยอ่ะบอก FC หน่อยถ้าสนใจมีต้นพันธุ์ไหมตอนนี้มีต้นพันธุ์พร้อมส่งไหมครับ
ครับ
มีต้นพันธุ์พร้อมส่งนะครับทักหาพ่อค้านนท์ได้วันนี้ก็มาชิมให้ดูแล้วนะครับกับ พุทราหยกเขียวเราผ่ากันสดๆเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นเลยว่าคนชิมก็ชิมไปส่วนหนึ่งคน present ก็ให้ดูกันไปแล้วนะครับนี่คือหยุดไม่ได้จริงๆนี่
ขออีก
ขออีกคืออร่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา กินพุทรากันต่อขอบคุณ FC ก่อนที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาติดตามน้องนนท์นะครับก็หากใครสนใจตอนนี้พุทราหยกเขียวมีต้นจำหน่ายเนาะพร้อมจำหน่ายทักมาได้นะครับกับเพจบ้านสวนลีลาวดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรีวิวครับขอบคุณครับ